มากๆมันแน่นในหัวเนี่ย แน่นไปตามตัว ทีนี้เราจะเห็นคำว่าสัพพกายปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง คำว่ากายนั้นมันมีความหมายสองชั้น กายในกายกายนอกกาย อัจฉตัง
หลวงปู่เอาก๊อซออก
พหิทัง กายเยกายานุปัสสี
ก๊อซตรงนี้มาเดี๋ยวเอาออกให้
เห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอก
หลวงพี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ลมนี่ก็เป็นกาย
ถ่ายวิดีโอหมดมือ
ฟังให้ดีนะ ลมที่หายใจเข้ามานี่ก็กายภายใน ออกไปก็เป็นกายภายนอกตัวนี้เป็นกายที่ยืนอยู่
จะมาเปลี่ยนอันนั้นบ่ กระทาสดนั่น
กายัญญตลาหังภิกขเวเอตังวัฏามิ
ถ่ายวิดีโอ
กระทาสดเพิ่นเห็นหลวงพ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว
อัสสาสัพพสาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า
มาเปลี่ยน
ชู
ลม
อัน
สองนิ้วอย่างนี้หลวงปู่
หายใจเข้าใจออกนี้แหละ
มาเปลี่ยน
กาย
ชูสองนิ้วขึ้นนี่
ในกายทั้งหลาย
ชูสองนิ้วขึ้นนี่
การดูลมให้ละเอียดตั้งดูให้ละเอียดแล้วจะรู้สึกว่าปวด
มาเดี๋ยวหนูจะเอาก๊อซออกและหมอก็ให้เอาออกได้
เอาก่อนออกก่อนสนะจังอันหลวงพ่อจังนั่งใหม่เอาโอเค
หายใจเบาๆกระทบกระเทือนหมด ถ้ายิ่งมีสติมากสัมปชัญญะมากสมาธิ
เอาก๊อซออก